อ้าวเตะเตะขาโต๊ะโทษทีโอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันกับ Eternal Senia ใน part ที่สอง มา Keep on Fighting หมายความว่า เป็นลางว่าเราจะได้เจอพี่สาวนมโตคนนี้เนี่ยตอนท้ายเกมเลยใช่ไหมอันนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าผมลงคลิปตอนไหนยังไง บอกได้เลยว่าลงตามอารมณ์ <laughs> อยากลงตอนไหนก็ลงโอเคป่ะเป็นหลักการที่ดีใช่ไหมครับอืมเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> จงโชคดีซะสามทุ่มสี่ทุ่มก็โผล่มาได้ครับไม่ต้องห่วงวันไหนที่ยังไม่มีคลิปลงอ่ะสามทุ่มสี่ทุ่มมันจะโผล่มา หรือหมายบางหรือมันอาจจะไม่โผล่มาเลยก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันเอ้ยจุ๊บอ้าวกด skill ไม่ติดวะ ไอ้ เรียบร้อยตาย รู้สึกว่า เอส พี ด้านขวาล่างนี่สี่ร้อยยี่สิบนี่มันคือ skill point ใช่ไหมน่าจะเป็น skill point ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเล่นอะไรอ่ะเอ้ยเขี่ยหญ้าอ๋อเขี่ยหญ้าใส่ผึ้ง มันคืออะไรวะทำเพื่ออะไร เอาตายอ๋อผึ้งตายเอา อ๋อฟาร์มฟาร์มเก็บเวลเก็บตังค์ดีครับดีงามอืมโยนพุ่งหญ้าเข้าไปตายเอออ่ะเฮ้ย เฮ้ยนายนายนายจะโหดเกินไปแล้วโดนตายเออได้แล้วเว้ยกว่าจะตายนี่ยากลำบากเหลือเกินมาครับ เอ้ยเอ้ยอืมฟันก่อนได้เปรียบชึบ ชึบโอ้โดนยิง ยิงเราเหรอนี่แน่นี่แน่ ผมไปเห็นตัวอย่างเกมว่ามันมีหลาย skill นะทำไมตรงนี้มันไม่มีวะ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆถึงจะมี skill เพิ่มหรือยังไงหรือต้อง up skill เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดเมนูดูก่อนครับ อ๋อ เอฟ พี สามสิบเก้าเพิ่มได้เยอะนี่ว่ะ เอาสักเวล เรื่อยๆครับเอาให้เต็มอะ ได้เวลแปดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกมันยังยิงเราอยู่เลยเหรอมันไม่หยุดยิงด้วยเหรอนี่นายไม่ปานีคนนี่ไง ครับดาบอันใหม่หาได้อีกอันนึงเมื่อไหร่เราจะครับชุดเกราะใหม่กัน ดูเหมือนว่าสะพานข้ามตรงนี้ไปต้องมันพังอ่ะต้องไปหาไม้เพื่อจะมาซ่อมโอเคต้องไปตัดไม้ทำลายป่า เอ้ย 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 เอ้ยอะตัดไม้ด้วยว่ะ เอาพาพาเฮ้ยไม่ตายแต่ไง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 เออเรียบร้อย ตัดไม้ด้วยดาบสุดยอด เฮ้ย เป็นนักดาบนี่ต้องสร้างสะพานเป็นด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับทำไมแหลกล่ะครับอือหือ เอ้ยย่า โอ้ทีเดียวตายโอ้ critical ทีเดียวตายเลยแล้วทำไมไม่ drop ของบ้างวะพอเราจะ craft ของปุ๊บแม่งไม่ drop เลย เฮ้ยหมู่บ้านปะเนี่ยมีรั้วด้วย เจออะไร โอ้บอสบอสเปล่า ในที่สุดก็เจอนักเดินทางคนอื่นแล้ว เขาเรียกอะไรนักผจญภัยดิบางทีเขาอาจจะเคยเห็นพี่สาวมาร์กาเร็ตก็ได้นะมาร์กาเรตต้าเนี่ย อ่ะต้องลองไปถามเขาดู อ่าสวัสดีค่ะ โอ้โหหน้ามันต้องไม่ใช่คน หน้ามันต้องไม่ใช่คน อ้าว absent ด้วย คือมันแบบเขาเรียกว่าไง absent คือแบบหน้าเลื่อนลอยครับ หน้ามันลอยๆ เหมือนเมากัญชามา เมา เมาเยอะเออฟันเราเลยเหรอ เฮ้ยทำไมต้องโจมตีเราด้วยล่ะเนี่ย โอ้เฮ้ยไม่ตอบด้วย เขาไม่ตอบอ่ะ โอ้ ต้องสู้แล้วเนี่ย อืม คงไม่มีทางเลือก กลับไปก็ไม่ได้ ยกโทษให้ฉันด้วยแล้วกันนะ มาด้วยความมั่นใจ ชึบ อืม เพียงแค่ดาบเดียว แต่ทำไมฟันไปหลายป้าบ ก็รู้เรื่อง เอ้า อ๋อ อะไรอีกอะเนี่ย ย้อนหลังอีกใช่ไหม ย้อนความทรงจำอีก โอ้โห เลื่อนลอยครับ นึกว่าจะให้สู้เหมือนบอสซะหน่อย อืม แมวน้อย แมวสีขาว โอ้ พี่สาวนมโตมาแล้ว เนี่ย ว่าไงครับพี่สาว หนูไม่ได้เป็นชู้กับแมวนะ พี่สาวจะไปล่าปีศาจอีกแล้วเหรอ ใช่ มันเป็นหน้าที่อะนะ หนูไปด้วยได้ไหมอะพี่สาว ได้โปรดเถอะ เนี่ย ได้โปรดเถอะน่านะ เดี๋ยวภารกิจก็เสร็จแล้วล่ะน่า พี่จะรีบกลับมานะ พี่สัญญา ขอโทษที่ต้องทิ้งไว้คนเดียวในโบสถ์ทุกครั้งเลยนะ พี่รู้ว่ามันรู้สึกเหงานะ แต่ก็ ไม่ต้องห่วงนะ พี่ไม่เป็นไรหรอก แล้วเจอกันนะ อืม พี่มาการเรตต้า อะไรเหรอ ทำไมไม่ให้หนูไปด้วยล่ะ หนูจะเป็นเด็กดีนะ เพราะว่าหนูก็อยากจะช่วยพี่สาวบ้างอะนะ ก็รู้ใช่ไหมล่ะ การล่าปีศาจน่ะไม่ใช่เกมนะ มันอันตราย หนูรู้อยู่แล้วนะ เนี่ย แต่ แต่หนูกลัว กลัวว่าพี่สาวจะไม่กลับมาแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกนะ หนูก็รู้นี่นะว่าพี่สาวนะแข็งแกร่งแค่ไหน <laughs> โอ้โหพี่สาว พี่สาวยิ่งใหญ่จริงๆ หนูเชื่อ แต่พี่สาวไม่กล้ามใหญ่อะเด้ โอเคนะ พี่สัญญาว่าพี่จะรีบกลับมานะ พี่สาว อ่ะ ไปแล้วนะ อืม ปล่อยพี่สาวไปคนเดียวไม่ได้ ต้องวิ่งตามไป โอ้ แอบตามไปครับ โอ้โห ไอเงาดำสามตัวนี้หายไป <laughs> หายไปกากๆเลย พี่สาว so strong โอ้ strong มาก ไม่เห็น ไม่เห็นต้องเป็นห่วงเลยนี่นะ เอามีใครมาด้วย หึ พี่สาว ระวัง โอ้ เราโดนเหรอ อ้อ เนี่ย อืม เอ้า อ๋อ เนี่ย เนี่ยเธอโอเคไหมเนี่ย พี่สาวโหตารอยครับตอนนี้ได้รับกาวไปหนึ่งถุง เนี่ย ที โอ เอ นี่มีฤทธิ์แรงมาก น้องๆหนูๆก็อย่าลองนะ ซีเนีย ตื่น ตื่น ตื่นแล้ว อ๋อ ฉันสลบไปอีกแล้วเหรอ ใช่แล้ว โอ้ เธอทำให้ฉันกลัวมากเลยรู้ไหม อ๋อ อืม เราทำอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย ที่ฉันจำได้นะ ฉันเห็นนักผจญภัยคนนึงอ่ะ แต่อยู่ๆเขาก็มาโจมตีฉันอ่ะ ดวงตาของเขาดูว่างเปล่ามาก บางทีเนี่ยอาจจะเป็นผลของ Eternity ก็ได้ Eternity เหรอ ที่เธอพูดถึง Eternity อีกแล้วเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ใช่ Eternity คือสิ่งที่มีพลังมากมายในหอคอยนี้สักอย่างครับ อืม ตามตำนานบอกว่ามันจะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงอะไรก็ได้ครับ คือแบบขอพรอะไรก็ได้ ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ยังไม่มีใครที่สามารถควบคุมพลังของ Eternity ได้ อ่า อ๋อ ก็คือพวกนักเดินทางก็อยากจะได้ Eternity ครับ บอกแบบว่าอยากได้ดราก้อนบอลอะไรเงี้ย เหมือนกัน แต่พอไปสัมผัส Eternity ก็โดนควบคุมซะงั้น อ่า ใจเย็นก่อนสิ พี่สาวไม่ใช่นักเดินทางธรรมดานะ เธอต้องไม่เป็นไรแน่แน่นอน ถึงแม้จะเป็นที่นี่ก็ตาม แต่เพื่อตัวเธอเองนะซีเนีย เธอควรจะออกไปให้เร็วที่สุดนะ ไม่มีทางนะ ฉันไม่ออกไปหรอก เธอก็เห็นแล้วนี่นาว่าคนคนนั้นน่ะ เสียผู้เสียคนเพราะว่า Eternity นะ ฉันไม่มีทางออกไปโดยที่ไม่ไปเจอพี่สาวมาร์กาเรตต้านะ อ๋อ เธอคงสำคัญกับเธอมากเลยสินะ ใช่แล้ว งั้นก็เพื่อตัวเธอเองเนี่ย เธอจะเอา Eternity มาใช้หรือเปล่า อืม อืม ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจบทพูดเท่าไหร่ครับ ใช่แล้ว งั้นฉันจะร่วมทางกับเธอนะ เพื่อตามหาพี่สาวของเธอ หา ขอบใจนะ แต่แล้วราชินีแฟรี่ของเธออะอ้าว เงียบ อ๋อ ฉันลืมไปเลยอ่ะ ต้องตามหาราชินีเหมือนกัน งั้นฉันจะช่วยเธอแล้วกันนะ เพื่อตามหาราชินีด้วย แต่ฉัน แต่ฉันก็ต้องตามหาพี่สาวด้วยเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมอ้าไม่มีปัญหาเลย อืม โอเคครับ เขาก็ตอนนี้ตกลงร่วมทุ่งลิลลี่เดียวกัน มีใจให้แฟรี่แล้ว ผมไม่ค่อยอยากอ่านบทพูดในเกมนี้เลยอ่ะ มัน <laughs> มันไม่ได้มีความน่าอ่านเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางอื่นที่ต้องไป นี่ไง มีของให้เก็บว่าแล้ว เอ้ย อ้าว รถเฉย อะไรวะ กับดักเหรอ เอ้ยอันนี้มีอะไรเข้าไหม เข้าไม่ได้แล้ว ท่อนซุง ต่อไม้ เข้าไม่ได้เลยครับ งั้นไปละ ไป ไป โอ้โอเหมือนจะที่เจอบอสยังไงอย่างนั้น save สิครับ ไฟล์แรกนี่แหละไม่ต้อง save หลายไฟล์หรอก อาเทนา Arcane Realm เหมือนว่าจะเป็นที่ฟาร์ม monster Go to Arcane Realm now now ปะฟาร์ม monster ก็ไป ลองไปดูครับ โอเค ดอกไม้ โอ้ กลุ่ม monster เหรอเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกนะฉันไปได้กด W เหรอ เอ้ย skill ใหม่เหรอหรืออะไรวะ ตอนนี้ได้เรียนรู้ skill Splash Drift อืมจัดการเรียบร้อยแล้ว ว้าวสุดยอดไปเลยเนี่ยเธอจัดการปีศาจทั้งหมดในทีเดียวเลย ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ต้องแข็งแกร่งแข็งแกร่งให้มากกว่านี้แข็งแกร่งมากขึ้นอีก ทำไมเนี่ย ทำไมแลดูน่ากลัวไม่ใช่ Loli ที่น่ารักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ นี่แน่ ฟัน กุญแจ ให้ผมสงสัยว่าถ้าเราใช้ skill แล้วเราเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรอย่างนี้มันจะโกงปะวะ ลองนะผมผมขอลองแป๊บนึงได้ปะอ่า เปลี่ยนแหวนครับเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนแหวน ปึ๊บ นะ ตอนนี้ใช้ skill ปึ๊บ แล้วเปลี่ยนกลับเป็นแหวนเดิมมันจะเป็นไงวะได้ปะ ถ้าได้นี่โคตรเกรียนอ่ะ แม่งจะใช้แบบเวทมนต์ฟรีอ่ะคือแบบไม่เสีย อ้าว มาเปลี่ยนแล้วไม่เห็น เอ้ยหรือไม่เกี่ยววะ อ้าว ไม่รู้ครับงงเหมือนกันช่างแม่งแล้วกัน เอ้ยอะ เลือด เฮ้ยอะ ว้าวได้ fairy code มาเพิ่มฟัน เอ้ยชึบ แมงมุมตายเรียบร้อยครับ เปิดเปิดดิ อ๋อต้องใช้กุญแจอ๋อ แสดงว่าได้กุญแจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสู้เฮ้ยโห เดี๋ยวถ้า W นี่ใช้ไงวะ อ้าวฟันตัวเดียวเองเหรออะไรวะ เปลือง skill ใช่เล่นตายกุญแจเจอแล้วเฮ้ยอะนี่แน่ ตายพวกงู จะบอกว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับผมมันก็ใช่นะเกมนี้แม่งเป็นเกมที่ใช้จังหวะผมไม่ชอบ จากใจว่าผมไม่ชอบครับคือผมชอบเกมที่มันแบบบวกได้เร็วๆเลยแบบบวกก็บวกเลยดิมาใช้จังหวะแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ โอเค ไม่เล่าเออ เหมือนว่าเราต้องอดทนครับไม่ใช่ว่าใช้จังหวะอย่างเดียวดิเหมือนแบบเราต้องรออ่ะผมไม่ชอบรออ่ะ <laughs> แย่ ตายเออเอากุญแจมาต้องหาทีละตัวแบบนี้เนี่ยมันยุ่งยากอ่ะคือแบบ ยังไงก็ผ่านป้าแต่ทำไมต้องให้มาหาทีละตัวแบบนี้ โหแล้วอยู่ตัวสุดท้ายอ้าวไม่มีเหรอ อ้าว อ๋อได้ได้ตอนไหนวะกุญแจไม่รู้เรื่องเลย ช่างมันเถอะเอ้ยเดี๋ยวตายตายตายไปย่า นี่แน่ เฮ้ยอะ โอ้ของ drop เพียบเลยครับที่อย่างนี้ที่อย่างนี้ อืม เก็บเลือดปะ เออหมาโอ้หมาหรือแมวหรือหมูน่าจะเป็นหมาป่าครับ มังโอ้โหแล้วมาซะเยอะ เยอะแยะฟันมันเฮ้ยจึ๊บ นี่แน่ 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 ตายโอ้กุญแจ drop แล้ว ตรงนี้น่าจะ craft อะไรเพิ่มได้มั่งนะแป๊บ เอ้ยเมดูซ่า โอ้พอดหัวงูเท่าหัวงูวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนของก่อนนะเมดูซ่านะแป๊บนึง ใส่อันที่ดีที่สุดเรียบร้อยครับมาเปลี่ยนของแล้วไฟกันเมดูซ่ามาเอ้ยจ้าหนึ่งร้อย damage เอออะไรอะไรเอ้ย โอ้ เป็นหินเอ้ยขยับไม่ได้เอาเอาโอ้เมดูซ่า ใช้เล่นเลยนะโอ้แหลกแหลกแหลกทำอะไรเมดูซ่าอือหือจะว่าไป up skill ก่อนครับแต้ม skill ก็ดองมาเยอะเหมือนกัน พอสมควร อ่า อ๋อเพิ่มเพิ่ม skill เดียวเลยแล้วกันครับเน้นไหนก็เน้นไปอันเดียวอ่ะผมว่ามันโอเคกว่าไปเน้นสายผสม มันจะแรงแบบไม่โอ้มันจะแรงแบบครึ่งครึ่งกลางๆไม่เอาครับเราต้อง สายเดียว ไปเลยเอ้ยอะ เอ้ยอะตายเออวงเวทอะไรเฮ้ยโอ้โห อ๋อเรียกเมดูซ่าจิ๋วมาก็ว่าอยู่มันเหมือนงูเหมือนเมดูซ่าแต่มันไม่ใช่ไง พวกนี้เป็นสมุนเมดูซ่านี่เองเรียบร้อย ใช้ skill ใส่เมดูซ่าได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องลองครับ พุ่งไป โดนด้วยนี่หว่าโหแรงด้วย เอ้ยหินโอ้ เอาเอาอย่างนี้ไม่โดน skill ด้วยดิสบายเลย ชึบรอจังหวะฟัน ย่า ย่า ชึบ ชึบตายไปเมดูซ่าโอ้แสงโอ้ พุ่งโอ้พุ่งใส่ไม่ได้ด้วยฮะ จงตายเรียบร้อยเจ้างูยักษ์ อ๋อ ปิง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 หลงเสน่ห์เราแล้วดิ ไฟไหม้โอ้ <laughs> เราไม่มีไฟนะเราใช้แต่ดาบ เอา โอ้เอฟเฟกต์นี่มาเต็มได้ Elite Stone มาอีกอันหนึ่งได้มาเยอะเหลือเกินครับเอาไว้ craft ของได้ อ๋ออัปเกรดเกาะเอาอัปเกรดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะยังมีอีกเหรอ อ๋อ รู้สึกว่าตรงเมื่อกี้มีไว้ฟาร์มเก็บเวลเก็บของเฉยๆครับแล้วเราก็ ถ้าเราอยากไปในเรื่องหลักก็ออกมาต่ออ้าวแล้วเสียเวลาตั้งนานเนี่ยนะไปเก็บเวลเฉยไม่ได้จะเก็บเวลกับเกมแบบนี้เลยนะจ๊ะอ๋อหมาป่าแสดงว่าข้างหน้านี่โหดมากเลยใช่ไหมเนี่ยต้องให้เรามาเก็บเวลเนี่ย ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อนี่ไงหนังสือของ Critical ปึ้งได้บวกหนึ่งมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฟันกิ้งก่าน้อยตายไป <laughs> Green Dragon เรียกแล้วกิ้งก่าน้อยเรียกแล้วเสียเลย โอ้โหมังกรเขียว กรน้อยฮะ หมาป่าโอ้โห สี่ตัวเลยเหรอนี่นายนี่นายพวกนายมาทำไมเยอะแยะ ไอ้ยะ เลือดเราไม่ลดเลยมาทำไมชิวๆ เฮ้ยนี่แน่กิ้งก่าน้อยบาร์บีคอน เหมือน เหมือนบาร์บีคอนจริงนะ เฮ้ยมาปึ๊บ ปึ๊บ frame rate ผม drop หน่อยนะครับรู้สึกอย่างนั้นน่ะ ถ้าดูไม่ลื่นก็ sorry ไว้ก่อนเลย จริงผมไม่ค่อยใส่ใจหรอก เพราะผมแก้อะไรมันไม่ได้เฮ้ยทำไมธนูมันเยอะจังอะโอ้ ย่า เอ้ยย่า ย่าตายตายเรียบร้อยดอกอะไรอีกหนังสือ fairy code เต็มเลย อือหือ ทางซ้ายนี่มีอะไรเอ่ยบอสบาร์บีคอนวะเราสู้ได้เหรอวะทำไมมันเปิดให้เราเข้าอ่ะแสดงว่าเราบวกได้บวกเอ้ย โอ้ลดแค่นี้เองเหรอแล้วแล้วบอสนิ่งหมายความว่าไงเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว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 ห้าสิบสอง ไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ โอ้บอสมันตีเราห้าสิบสองปะ โอ้โหใช่แล้วล่ะโอ้ใช่แล้วล่ะ ไม่ได้คิดไปเองแล้วล่ะมันใช่แล้วล่ะ เออสู้ไม่สู้ไม่ได้ว่ะไปดีกว่านะหนีนะ ไม่ไหวจริงครับบอสแม่งตีห้าสิบสองแบบนี้ก็นะ บูย่า Jack in the chest เอ๊ะ เอ๊ะ ฮ่าติดกลับแล้วยกดาบขึ้นซีเนียร์ยกดาบขึ้นครับเอ้ยเดี๋ยวช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อน ฉันเองก็นะเป็น master ของหีบฉันชื่อว่าแจ็คในหีบ หีบสมบัติใน tower เนี่ยเป็นของฉันวางไว้โดนฉันฉันเอง ถ้าเธอเจอหีบทั้งหมดของฉันแล้วก็ในป่านี้เนี่ยฉันจะให้ของขวัญพิเศษกับเธออ๋อยังมีของขวัญยังมีหีบที่เราไม่เปิดไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวครับ save ก่อนนะจ๊ะ save ไฟล์สองไป เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อย่าโจมตีฉันเอ้ยเธอพูดได้ด้วยเหรอ <coughs> ฉันชื่อว่าสลามเม่อ่าเป็นสลามชั้นสูงอ้าวมีชั้นสูงด้วยเว้ย ฉันไม่ได้มาเพื่อต่อสู้นะ อ๋อ มีบางอย่างที่เราต้องหลบเลี่ยงเหรอ skill หลบมันจะให้เราเหรอ อ๋อ มันจะสอน skill หลบให้เราครับเดี๋ยว เอ๊ะ ข้างหน้านี่เหรอแบะ ฮะแกะ ทำไมเหรอทำไมมาทำในที่นี่อ่ะ ก้าวร้าวมากเลยนะฉันไม่ใช่แกะปกติฉันคือแกะในตำนาน <laughs> มันจะจี้ไปไหนในเกมนี้อ๋อ item บางอย่างครับพูดถึง item อีกแล้วอ่ะให้เราไปข้างหน้านี้ใช่ไหม อ๋อ next room อ๋อ ข้างหน้านี้มี dungeon boss ครับก็จะมีไปเลย easy mode hard mode ไปเลยดิกลัวอะไรลุยเลย ไม่รอแล้วลุย มา easy มี hard อะไร โอ้บอสบอส Queen Muffle ก็เดี๋ยวใครเรียกชื่อของฉันน่ะ อ่า ทิ้งไว้ที่นี่สักพักแล้วโอ้ไม่นะดูเหมือนว่าราชาก็โดนไม่ใช่ราชาครับราชินี fairy ก็โดนครอบงำโดย Eternity นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราควรจะทำไงดีอ่ะฉันฉันไม่รู้อ่ะแต่โมเอะมากเลยโอ้กำดาวไหลเอ้ยไม่ใช่แปลงร่างเฉย โอ้อ๋อไอแสงม่วงๆคือพลัง Eternity เหรอวะ ต้องหยุดเธอแล้วอ๋อต่อสู้กับ Queen Fairy มา โอ้ฟันไม่เข้าทำไมอ่ะ เดี๋ยวฟันนี่เหรอ เอ๊ะ อ๋อต้องฟันคริสตัลสองอันอ้าวฟันไม่ได้ฟันได้นี่อ้าวยังไงก็ฟันไม่ได้อยู่ดีอ่ะบอสบอสบอส เหอ๋อฟันให้แตกเลย แล้วไง <laughs> บื้อบื้อมากเลยอ่ะคือแบบซื่อบื้อ ดูซื่อบื้อบื้อเออฟันฟันดิไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โอ้ บอสฉี่โอ้โห ฉี่ก็ฉี่แตกก็ไม่บอกปวดฉี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว fairy จิ๋วนี่คืออะไรฟันนี่ครับรออะไร ฟันบอสเออ เออ ใช่ เอออะไรอะไรโอ้เสกอะไรมาอืมเห็ด เห็ดอ๋อระเบิดเหรอนึกว่าเห็ดโตไปฟันเฉย โอ้ขอโทษได้ปะล่ะเสกเกาะใหม่อีกแล้วฮะ โอ้โอ้เยอะจังเห็ดระเบิดเยอะจัง เอาเอา นี่ก็ยิงจังเลยนี่มันมากไหมเนี่ยมันมันมากใช่ไหมจ๊ะ ฟันฟันฟัน เรียบร้อยแตกแล้ว เออ เอ้ยอย่ายิงโอ้โหหลบทันรอบนี้รู้รู้แกอ้าวโดนเฉยเลยรู้ <laughs> รู้ไหนบอกรู้โอ้ระเบิด อะไรวะเนี่ยบอส ใจเย็นๆเด้ค่อยๆคุยเออ คุยเห็ดเห็ดเห็ดว่ะเห็ดว่ะฟันบอสดีกว่าอย่าสนใจเห็ดโอ้ อย่าโอ้ใช้ skill หลบเลย นี่แน่ Queen Fairy นี่เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ หลบดิหลบดิเอ้ย กำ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 ทำไงอะทำไงจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่เฉยๆเราเลือดเพิ่มได้ปะ เฮ้ย โอ้ คือเมื่อกี้มัน เมื่อกี้ ต้องหยุดเขาแล้ว มาเอาใหม่อีกรอบ ไอ้ยะ ย่าย่าพัง ย่าเฮ้ยจึ๊บเรียบร้อยแหกฟัน ฟัน อีกรอบนึง หลบ ฟันได้แค่สามรอบเหรอโอเคจะจำไว้แล้วกันเฮ้ยย่า ย่า ใครมาฟันก่อนตบเด็กก่อนได้เปรียบเลยปืบปืบสองรอบเรียบร้อยตาย ชึบ ชึบ อืมมันเอาเห็ดมาวางหน้าบอสอ่ะใครยังฟันได้วะ โอ้โหชีอีกเอาเข้าไป โอ้แล้วคนมาก็เยอะ เริ่มเกลียดบอสเกมนี้แล้วครับเริ่มเกลียดแล้วโอ้โดนเห็ดเฉยโอ้มัวแต่พูดมัวแต่พูดไง มันจะไปยากอะไรกับอีเกมแบบนี้ฮะโอ้หลบโอ้หลบไปโดนเห็ดเฉยเลยแล้ววะ ไม่น่าหลบแบบนี้เอาค้างเอาทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเอา บอส เฮ้ยเดินโอ้เกมรั่วๆนี่แม่ง อะไรวะแล้วโจมตีไม่ได้ด้วยนะจบแล้ว ทุกอย่าง เห็ดอีกนะมันก็ปล่อยเห็ดมันหน้าบอสอย่างนี้ แล้วหนูจะไปฟันบอสยังไงเล่าเออ โอ้ปล่อยเห็ดอีกแล้ว เห็ดก็มา ใจเย็นๆนะจ๊ะเราชนะได้แต่เราต้องใจเย็นโอ้บอสเปลี่ยนเฮ้ยบอสเปลี่ยนสีว่ะเอาว่ะ เอาใจแฟนๆปะเนี่ยอ๋อ service service เปลี่ยนสีชุดโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนสีชุดไปก็ไม่ได้เซ็กซี่ขึ้นเลยโอ้โหอะไรวะน่ะเอาเข้าไปวงเวทก็มา นู่นนี่นั่นเออฟันมัน เอ้ยอะเอ้ยอะตายเวลจะ up เวลจะ up ว่ะอ้าวเวล up ว่ะเลือดเต็มอ้าวบอส game is change เกมมันเปลี่ยนไปแล้ว อย่างนี้เกมพลิกดิเรียกได้เลยว่าเกมพลิกมัน เลือดเพิ่มว่ะบอสมาบอสว่าไงว่าไง ฟันน่ะไม่สนละหงเห็ด อ้าวตายเหรอ ได้ข่าวบอสตายก่อน เอ้า เครื่องเครื่องอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นชัวร์ๆเลยบอสตายก่อน อย่าเถียง ไอเกมบั่นทอนแบบนี้เนี่ย คือ <laughs> เริ่มคิดว่าเกมนี้มันบั่นทอนดูดิครับโอ้โหนี่อะไรเนี่ยแม่งโคตรดูเดือด เลือดพล่านเวล up ว่ะโอ้เห็ด โอ้โหโคตรเดือดอ่ะโอ้โหเลือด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 ลงเกือบครึ่งหลอด มันเห็นบอเออตายยังเอาหน่อยใจมาฟาน โอ้ อัดไว้ใช่ไหมเนี่ย เออตายไป โอ้โหยังจะมานั่งเซ็กซี่อีกโดนฟันขนาดนี้บอส เจ็บหน่อยเหอะอ๋อไอ้เกิดอะไรขึ้นหรอ ฉันหยุดเธอได้โอ้โหเกิดอะไรขึ้นหรออยากจะเข้าไปตบ กีแม่งฉี่ตั้งนาน อ๋อ อ๋อนี่อีกแล้วเหรอ เอา เอ๊ะ ทำไมครั้งนี้มันหยุดไปล่ะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าสาวน้อย อ่ะอ่ะไม่เป็นไร อ๋อเหงื่อตกเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มันหยุดไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะควีนก็ได้ควีนช่วยเราไว้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องนะครับ <laughs> จากตอนแรกตั้งใจอ่านตอนนี้นี่กดข้ามกดข้ามแล้วอะ เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยอันนั้นไงบทพูดมันแข็งๆไม่ค่อยชอบเลย สาวน้อยเธอชื่ออะไรเหรอชื่อซีเนียจ้า ซีเนียอ่ามี อะไรบางอย่างพิเศษสองอย่างนะครับอย่างแรกหนึ่งในพวกเขาเนี่ยสามารถ สาปแช่งได้ คำสาปเหรอ ทำไมอ่ะ อ่าเธอดูไม่ตกใจเลยนะ คือตรงนี้ตอนเล่นไม่ได้แปลครับ เพราะว่าตอนเล่นเนี่ยแม่งแพ้ไปสองสามรอบหัวร้อนเลย <laughs> เฮ้ยไม่ได้แปลบทพูดก็ตรงนี้ราชินีแฟรี่บอกว่ารักษาให้เราแล้วครับ แต่ว่าไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เราสูญเสียความเป็นตัวเองครับ จะไปทำร้ายคนอื่น เนื่องจากเป็นผลข้างเคียงของ Eternity แล้วเราก็ถามราชินีแฟรี่ว่าเจอนักบวชชุดสีแดงบ้างไหม ราชินีแฟรี่ก็บอกว่าเจอครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใส่ชุดสีแดงหรือเปล่า แล้วก็เตือนภัยเราว่าข้างหน้านี้เนี่ยมีปีศาจอันตรายครับ เราจะไปต่อไหม ซึ่งเราก็ไปต่อแน่นอนครับ ไม่ต้องถามหรอก แล้วก็เอาแฟรี่น้อยมากับเราด้วยนั่นเองครับ ก็ประมาณนั้น ไป อ้อแล้วก็ที่ราชินีแฟรี่เข้ามาในป่าเพราะว่าจะต้องการพลัง Eternity ครับในการปกป้องป่า แต่ก็ลืมคิดถึงไปว่า คนอื่นก็เป็นห่วงเราแล้วก็โดนพลังของ Eternity ครอบงำครับมาทำร้ายเราเฉยเลยแม่งมาฉี่ใส่ ครับเนื้อเรื่องก็ประมาณนั้นแหละ นี่ก็อวยพรให้เราโชคดีครับ แล้วก็ให้ศีลให้พรให้เลเวล ให้ทำไมวะ แม่งสู้แทบตาย ที่นี่อีกแล้วเหรอ อ๋อ นี่เป็นรอยต่อระหว่างชั้นน่ะ อ๋อ มันจะดูเหมือนจักรวาล โอเคครับ อ้าว น่ากลัว คิดถึงมันแล้วมันก็น่ากลัว เธอหนาวหรือเปล่าอ้าใช่ ก็ แต่ข้างบนนี้จะอุ่นขึ้นนะ อ๋อ อะไรวะ อะไรคืออุ่นขึ้น จะมากอดเปล่าเนี่ย จะแอบแอบแตะอังซีเนียของเราเหรอ ไปครับ คือที่ผมไม่แปลไม่ใช่หรอกครับ ผมอารมณ์ไม่ดี sorry แล้วกันนะ อารมณ์ไม่ดีจริงๆนะ เล่นกับบอสมานานอ่ะ คือแบบ มันง่ายอ่ะ มันมันง่ายแต่มันเสียเวลาวะล่ะรู้ผ่านทักทีอ่ะ แม่งมันแบบหงุดหงิดอ่ะ เล่นซ้ำไปซ้ำมาบอสแม่งกวนประสาทครับ เมื่อกี้แม่งจะผ่านรอบนึงแล้วแม่งตายพร้อมบอสไง แล้วไม่ให้ผ่าน เซ็งเลย save ยังเนี่ย ไปดีกว่าครับ ก็ พักไว้แค่นี้ก่อน part นี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจากบ๊ายบาย ก่อนที่จะโดนบั่นทอนไปมากกว่านี้ครับ ต้องชิงเลิกก่อน